สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สภาพจิตใจล่าสุด ทนายเผยสภาพจิตใจ แมน ใบเตย หลัง ดี เอส ไอ เตรียมออกหมายเรียก เมื่อวันที่ สอง กันยายน สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ทนายเจมส์ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการแฉ กรณี ดี เอส ไอ หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้า คดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ที ดี ว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเริ่มทยอยเรียกผู้ต้องหา สิบหก ราย มารับทราบข้อกล่าวหา ขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งรัดดำเนินการในสำนวนคดีกลุ่มผู้ต้องหา สิบหก คน โดยเป็นกลุ่มร่วมลงทุน หนึ่งในนั้นมีชื่อของคนในวงการบันเทิงอยู่ สอง คน นั่นคือ ดีเจแมน พัฒนพล และใบเตยสุธีวันว่า เบื้องต้นตอนนี้ ดีเจแมน และใบเตยยังไม่ได้รับหมายเรียกอะไร มีข่าวว่าภายในสัปดาห์นี้คนอื่นๆในรายชื่อ สิบหก คน เริ่มทยอยออกมาได้รับหมายเรียกแล้ว แต่ในส่วนของ ดีเจแมน ตอนนี้ยังไม่มีความมั่นใจในเรื่องของคดีความนั้น เชื่อว่าจะสามารถอธิบายในชั้นศาลกับเจ้าหน้าที่พนักงานอัยการสอบสวนสงสัยได้ ทนายเจมส์คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของรูปถ่ายต่างๆ กับภาพที่ทุกคนเห็นว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร รวมถึงเงินบางยอดที่อาจจะยังไม่เคลียร์ อันนี้ในส่วนของ ดีเจแมน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ